หลับตาเสียก่อน คุณพระหลับตาเสียก่อน จะคอย ฟังว่า เสียงของใคร จำได้ไหม จำได้ไหมเสียงของใคร เสียงของ ท่านพุทธทาส ใช่ไหม มาเยี่ยม โดย ตนเองไม่ได้ แต่ก็มา ด้วยวาจา มีเสียงมาคุยกัน มาเอาใจช่วย ด้วยจิตใจมาคุยกัน เหมือนกับมาเยี่ยม มาซักซ้อมข้อธรรม บางข้อ เพื่อจะเป็นประโยชน์ แก่คุณพระ เองในสภาพ อย่างนี้ อาตมาเห็นว่า หัวใจ ของพระพุทธวจนะทั้งหมด จะมีประโยชน์ แก่ ความเจ็บไข้ จึงอยากจะมาพูดกันสักหน่อย ด้วยเรื่องหัวใจ ของ พระพุทธวจนะ โดยคิดว่า คุณพระก็ทราบ อยู่ แล้ว แต่อาจจะลืม ไปก็ได้เพราะความเจ็บไข้ ครอบงำ อาจจะฟื้นไปก็ได้ จึงอยากจะมาพูด ด้วยเรื่องนี้ เพื่อเป็นการ ซักซ้อม ที่มีประโยชน์ ที่สุด ใน เวลาเช่นนี้ หัวใจของพระพุทธศาสนาหรือพระพุทธวจนะนั้น อาจจะกล่าวได้หลายหลายอย่าง แต่ที่ เห็นว่าถูกต้องที่สุด นั่นก็คือคำกล่าวสั้นๆว่า ธรรมะทั้งปวงธรรมทั้งปวงสิ่งทั้งปวง เป็นเช่นนั่นเอง ซึ่งโดยบาลีก็ คือคำว่า ตถตา อาตมายังจำได้ว่าได้เคยพูดกันถึงเรื่องนี้ เมื่อนานแล้ว ก็ลองรำลึกดู ว่า ได้พูดอย่างไรตถตาว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง ทุกสิ่งเป็นเช่นนั่นเอง ทั้ง สิ่งที่มีเหตุมีปัจจัย หรือสังขารทั้งปวงมันก็เป็นเช่นนั่นเอง ตามแบบของสังขาร แม้สิ่งที่ไม่ใช่สังขารแต่เป็นวิสังขารเป็นอสังขตะ มันก็มีความเป็นเช่นนั่นเอง ตามแบบของวิสังขาร ถ้าเราเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง จะเป็นอย่างไร ข้อนี้เคยพูดกันแล้วเพียงแต่ย้อนระลึก นึกถึงใจความ เหล่านั้น ก็ควรจะพอ ทบทวนกันได้ง่ายๆสั้นๆว่า พวกที่มีเหตุมีปัจจัยสังขารที่มีเหตุมีปัจจัย มันก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การเกิดขึ้นก็เป็นเช่นนั้นเอง การตั้งอยู่ก็เป็นเช่นนั้นเองการดับไปก็เช่นนั้นเอง ดังนั้น ความเกิดมันก็คือความเป็นเช่นนั้นเอง ความแก่ชรา มันก็เป็นเช่นนั้นเอง ความเจ็บไข้ ก็เป็นเช่นนั้นเอง กระทั่งความตาย ก็เป็นเช่นนั้นเอง ขอให้ดูให้ดี จนรู้สึก ในความจริงข้อนี้ ว่าความที่เราอยู่สบายมันก็คือเช่นนั้นเอง การที่เราต้องเจ็บไข้ มันก็เช่นนั้นเอง ถ้าหาย มันก็คือความเป็นเช่นนั้นเอง คือมีปัจจัยที่ถูกต้อง ถ้าไม่หายมันก็เช่นนั้นเอง เพราะมันมีปัจจัยที่ไม่ถูกต้อง ถ้าสมมติว่าจะต้องตาย มันก็คือเช่นนั้นเอง ถ้าไม่ตาย มันก็คือเช่นนั้นเอง นี่การที่เรามีความเกิดแก่เจ็บตาย ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นมันก็กลาย เป็นเรื่องเช่นนั้นเอง จึงมี คำกล่าวว่าเราทั้งหลายมีความเกิดเป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดามีกรรมเป็นของตนต้องเป็นไปตามกรรมที่ทำไว้ดังนี้ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่ เป็นเรื่องของเช่นนั่นเองเป็นความเป็นเช่นนั่นเอง ของสังขารทั้งหลายทั้งปวง แต่พระองค์ได้ตรัสว่า ถ้าได้อาศัยพระองค์ มาเป็นกัลยาณมิตรแล้ว ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาก็จะพ้นจากความเกิด ที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็จะพ้นจากความแก่ ที่มีความตายเป็นธรรมดา ก็จะพ้น จากความตาย ข้อนี้หมายความว่าอย่างไร ข้อนี้หมายความว่าเมื่อเราได้อาศัยพระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้ว ก็คือได้ฟังพระธรรมของพระองค์ ได้เข้าใจในธรรมะของพระองค์ จนกระทั่งเห็น ธรรมะสูงสุดที่เป็นเช่นนั้นเองสูงสุด คือ ความไม่มีตัวตนความไม่มีของตนมีแต่ธรรมชาติ แห่งความเป็นเช่นนั้นเอง ทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีความหมายแห่งตัวตน ของมันเลย เมื่อมองเห็นความ เป็นอนัตตา ไม่มี สิ่งที่ควรถือว่าเป็นตัวตน สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล มันจึงไม่มีใครเกิดไม่มีใครแก่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย มีแต่ สังขารทั้งหลายเป็นไปตามเหตุ ตามปัจจัย ของมันเท่านั้น นี่เรียกว่าเห็นความเป็นเช่นนั่นเองของสังขารทั้งปวง ไม่มี สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มีแต่สังขารทั้งหลาย ปรุงแต่งไปตามกฎของอิทัปปัจจยตา กฎอิทัปปัจจยตา บันดาลให้สังขารเป็นไป เรามาสมมติเอาอาการนั้นๆว่าเป็นความเกิดบ้างเป็นความแก่บ้างเป็นความเจ็บบ้างเป็นความตายบ้าง ถ้าหลงในสมมตินี้ก็จะต้องเป็นทุกข์เพราะความเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อได้อาศัยพระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรเห็นความจริงแล้วก็เห็นว่าไม่มีใครไม่มีใคร ไม่มีสัตว์บุคคลใดมีแต่สังขารล้วนๆเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ นี่เรียกว่า เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ของสิ่งที่ เป็นสังขาร คือมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งไปตามธรรมชาติ ทีนี้มาดู พวก ที่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย เป็นธรรมะประเภทอสังขตธรรมอสังขตธรรม ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง พวกนี้ไม่เป็น เหตุไม่เป็นผลของอะไร มีแต่สภาพเป็นเช่นนั้นเอง ของธรรมะส่วนนี้ ซึ่งเรียกว่าวิสังขาร เป็นที่ดับแห่งสังขารทั้งปวง หรือเราเรียกกันโดย ภาษาธรรมดาธรรมดาว่าพระนิพพาน ธรรมะประเภทนี้ว่างจากการปรุงแต่ง มันจึงว่าง จากความเกิดแก่เจ็บตาย แม้ว่าสังขารทั้งหลายจะมีความเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าบุคคลมองเห็น วิสังขารหรือภาวะแห่ง การไม่ปรุงแต่งแล้ว สิ่งที่มีการปรุงแต่งก็หมดความหมายไปเอง เพราะว่ามันว่างจากสิ่งที่เป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ให้พิจารณาดูว่า ในที่ทุกแห่ง ไม่มีอะไร ที่เป็นตัวเป็นตน ที่เกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาก็เพราะเราเข้าใจเอาเองเราสมมติกันเองเพราะเราไม่รู้ ไม่ได้อาศัย พระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรจึงไม่รู้ว่าสังขารทั้งปวง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มีอาการต่างๆกันถูกเอามาสมมติยึดถือ ให้เป็นเกิดเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตาย แล้วก็เข้าใจตัวเองว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเจ้าของ ผู้กระทำการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นต้น ถ้าเข้าใจถึงหัวใจของพระธรรม หรือของพระพุทธวจนะแล้ว ย่อมไม่เกิดความรู้สึกว่ามีอะไรที่เป็นตัวเป็นตน ไม่มีอะไรที่น่าเอาเป็นตัวเป็นตนไม่มีอะไรที่ควรเอาเป็นตัวเป็นตน ไม่มีอะไรที่น่าเป็นโดยความยึดถือว่าเราเป็นหรือใครเป็น นั่นเป็นนี่ นี่เรียกว่ามันเป็นเช่นนั้นเองแล้วก็ไม่น่าเอาไม่น่าเป็น มาเป็นของเรา ถ้าเห็นอย่างนี้ จิต ก็ไม่จับฉวยอะไร ไม่จับฉวยเอาอะไรมาเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นของตน ไม่จับฉวยเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของตน ไม่มีอะไร ที่จะต้องจับฉวยเอามาเป็นตัวตนของตน และจับฉวยเอามาเป็นของตนตัวตนของตนก็ไม่ได้มันทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เพราะมันว่าง จากความเป็นตนหรือของตน มันเป็นเพียงกิริยา แห่งการเปลี่ยนแปลงของสังขารที่มีการเปลี่ยนแปลง สังขารล้วนๆตามธรรมชาติโดยกฎของธรรมชาติ มันก็เปลี่ยนแปลงนี่เราเรียกว่ากิริยา แต่ถ้าจิตมันโง่ไปเอากิริยานั้นมาเป็นของตน มันก็กลายเป็นกรรม แล้วก็จะมีผลกรรมสำหรับจิตที่ หลงยึดถือเช่นนั้น ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดคำกล่าวที่ว่าเรามีกรรมเป็นของตนจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น ถ้าเราเห็นความเป็นเช่นนั้นเองเสียแล้วมันก็ ไม่เป็นการทำกรรมเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงของสังขาร จึงเรียกว่า เป็นกิริยาเท่านั้น เห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ จิตก็จะน้อมไปเพื่อพระนิพพาน อันเป็นความดับไม่มีอะไรเหลือ สำหรับเวียนกลับมาเกิดอีก ทีนี้เมื่อถึงคราวที่สังขารร่างกายนี้ มันจะดับของมันเองตามธรรมชาติ ให้จิตนี้สมัครดับไม่เหลือสมัครใจดับไม่เหลือ มีความรู้อยู่กับใจว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเป็นเพียงกิริยา ของสังขารตามธรรมชาติ ก็จะสมัครดับไม่เหลือ หรือจะถึงกับพอใจที่จะดับไม่เหลือคือพอใจในพระนิพพาน ถ้ายังเหลืออยู่ก็มีการเวียนว่ายไปในวัฏฏะสงสารถ้าดับไม่เหลือมันก็เป็นนิพพาน จึงควรจะสมัครดับไม่เหลือ อย่าให้ต้องน้อยหน้า อนาถปิณฑิกะ เศรษฐี เศรษฐีคนนี้ เมื่อจะได้ยินได้ฟังเรื่องอนัตตาเรื่องดับไม่เหลือในวาระสุดท้าย ก็ยังเอาตัวรอดได้ ดังที่ปรากฏอยู่ในพระบาลีนั้นๆเราก็เป็นพุทธบริษัทมานาน เข้าใจธรรมะนี้ จึงสามารถที่จะดับไม่เหลือ โดยที่ไม่ต้องน้อยหน้ากัน โดยกระทำในใจ ให้ถูกต้องว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวง มันเป็นเช่นนั่นเอง ที่มีปัจจัยปรุงแต่งก็เป็นเช่นนั้นเอง ตามลักษณะของการปรุงแต่งหรือสังขาร การปรุงแต่งนี้เราเรียกกันว่าสังขาร พวกที่เป็นสังขารก็เช่นนั่นเองไปตามแบบของสังขาร พวกที่เป็นวิสังขารมันก็เป็นเช่นนั่นเอง ไปตามแบบของวิสังขาร จึงกล่าวได้ว่าธรรมทั้งปวงทั้งสังขารและวิสังขารมันเป็นเช่นนั่นเอง ขอให้เป็นเช่นนั่นเอง มาปรากฏแก่จิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา ความทุกข์ก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ สมตามที่ตรัสว่าได้อาศัยพระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้วพวกที่มีความเกิดเป็นธรรมดาก็พ้นจากความเกิด พวกที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็พ้นจากความแก่พวกที่มีความเจ็บเป็นธรรมดา ก็พ้นจากความเจ็บพวกที่มีความตายเป็นธรรมดา ก็พ้นจากความตาย ดังนี้ โดยปกติเราก็มองเห็นข้อนี้อยู่ จิตก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรให้เป็นทุกข์ หรือเมื่อถึงคราวที่สังขารร่างกายนี้มันจะดับลงไป ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ เห็นว่ามันเป็นเพียงกิริยา เป็นกิริยาเป็นกิริยา ไม่ใช่การกระทำกรรมของบุคคลผู้มีตัวมีตน จิตที่เห็นธรรมะแล้วไม่มีอะไรเป็นตัวตนแล้ว แม้แต่การแตกดับแห่งสังขารนี้ก็เป็นเพียงกิริยาของธรรมชาติ เกี่ยวกับการดับ นี่มันต้องมีแน่ จึงอยากจะให้รู้จักทำในใจว่าถ้าจะต้องดับลงไปจริงๆในเวลานี้ จะทำในใจอย่างไร นี่ข้อนี้ได้เขียนไว้เป็นคำกลอน เอามาอ่านให้ฟัง สำหรับจะระลึกเมื่อสังขารนี้จะ แตกดับไป ตามธรรมดาของสังขาร คำกลอนนั้นมีว่า สิ่งปรุงแต่งทั้งหลาย ไม่เที่ยงหนอ มันเกิดก่อตามหน้าที่ มีสังขาร แล้วก็ดับ เป็นธรรมดา ตามอาการ ไม่อยู่นาน มันเป็น เช่นนี้แล สังขารกลุ่มนี้หนอก็เหมือนกัน จะสิ้นสุด ลงในวันนี้เป็นแน่ ไม่มีใครเกิดหรือตาย มีได้แต่ สังขารแท้ๆมันจะดับโดยธรรมดา ความสงบ มีเพราะดับแห่งสังขาร มันดับเย็นเป็นนิพพาน สิ้นสังสาร นามรูปนี้ดับวันนี้ เป็นกิริยา ไม่มีเชื้อกลับมา เกิดอีกเลย ขอให้ทบทวนในใจ ให้ เห็นชัดอยู่เสมอไป ดังข้อความต่อไปนี้ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ สิ่งปรุงแต่ง ทั้งหลาย ไม่เที่ยงหนอ มันเกิดก่อ ตามหน้าที่ มีสังขาร แล้วก็ดับเป็นธรรมดา ตามอาการ ไม่อยู่นานมันเป็นเช่นนี้แล สังขารกลุ่มนี้หนอก็เหมือนกัน จะสิ้นสุดลงในวันนี้เป็นแน่ คือว่าแม้มันจะสิ้นสุดลงในวันนี้ก็ให้ถือว่า ไม่มีใครเกิดหรือตายมีได้แต่สังขารแท้ๆมันจะดับโดยธรรมดา ความสงบมีเพราะดับแห่งสังขาร มันดับเย็นเป็นนิพพานสิ้นสังสาร นามรูปนี้ ดับวันนี้ เป็นกิริยา คือถ้านามรูปนี้จะดับวันนี้ก็ให้เป็นเพียงกิริยากิริยา ไม่ใช่กรรม ไม่ใช่การกระทำที่จะมีผลใดๆเป็นเพียงกิริยา ของธรรมชาติของสังขารที่ปรุงแต่งตามธรรมชาติ ไม่มีเชื้อกลับ มาเกิดอีกเลย นี่คือหัวใจของพระพุทธวจนะทั้งหมดสรุปรวมอยู่ที่ว่า ทั้งสังขารและวิสังขารเป็นเช่นนี้เอง เมื่อมันแสดงความเป็นเช่นนี้ <laughs> ก็ไม่ต้องมีปัญหา ไม่ควรจะมีปัญหาจิตปล่อยว่างวาง หรือว่าง <coughs> จาก ความยึดถือใดๆโดยประการทั้งปวง ต่อไปนี้จะสวดพระบาลีให้ฟัง สักหน่อย ขอให้ตั้งใจที ตั้งใจฟังให้ดี หลับตา สำรวมจิตใจ ฟังให้ดี สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อาถานิพพินทติทุกเข เอสมัคโควิสุทธิยา สังขาราปรมาทุกขา เตสังวูปสโมสุโค นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสปะกวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิชิตังกัจจิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง เป็นอันว่ามาได้มาเยี่ยม โดยเสียง โดยการกระทำนี้ สมตามความตั้งใจ ของอาตมาแล้ว ขอให้ คุณพระ สามารถดำรงจิตใจ ที่น้อมไป เพื่อความดับไม่เหลือ ไม่มีความทุกข์ แต่ประการใด เพราะการเห็นความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่ง ทั้งปวงดังที่กล่าวมานี้จงทุกๆประการเถิด